อาจจะเป็นแมงหมาเนื้อเฮาก็ได้เนาะ
เนี่ยนี่
ลองไอ้ครับ ครับการเปิดมุ้งใหม่เอาเลยเอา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 เลยเอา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 เลย เจ้า วันนี้ผมเดี๋ยวเข้าเตือนนะ ดูครับดู แหน่งผืนเลยตรงหน้าตรงตา สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นั่งนี่ได้แล้วครับหาปลาเข้าเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยเป็นยังครับผมตีหน้าดินอย่าแต่ปูนมันค่อยตื้นหน่อย เจอ FC ครับ สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านตัวนะครับผมวันนี้พบกับผมไอ้น้อย Fishing Moshi กับ channel ตัวลูกปลาเล็กๆกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ย ผมได้ปลาทุกท่านนะ มาเบ็ดป่าหนีโควิดกันครับตอนนี้ตามบ้านผมเขานะตามเชียงใหม่นะครับค่อนข้างจะลำบากนะเรื่องโควิดนะครับผมนะท่านใดออกบ้านออกไอ้อย่างก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวนะครับตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่กัน2คนตัวบาเต้านะน้องเอ็ดก็ติดไปทำธุระนะครับผมแต่หลายท่านนะครับสอบถามหาไอเอกเนาะว่าไอเอกไปตังใดนะครับไอเอกบ่ได้มาเบ็ดป่าตัวกันเมินแล้วนะครับผมเพราะว่าไอเอกเนี่ยไปเนี่ยการพูดแพนด้านะครับแล้วก็ต้องเนี่ยการจันทร์ถึงติดเลยเวลาไอเอกแกมีวันหยุดนะครับแกก็ต้องใช้เวลาตรงนั้นนะครับไปดูลูกเนาะเพราะแกมีลูกน้อยนะครับลูกแกอายุได้บักกี่ขวบเองนะครับผมตอนนี้นะ เรามาเปิดจุดหมายใหม่ครับเดี๋ยวครับตอนนี้นะครับดูครับดูบรรยากาศรอบๆนะตอนนี้ บ่ค่อยมี ไข่มาเบ็ดนะครับผมถ้ามาเบ็ดเนี่ยก็จะหันเป็น ขยะอย่างเต็มเลยนะครับซึ่งก็มาลองดูครับผมข้างๆเขาก็จะมีแหน่งนะ ถ้าแบบมีเจ้าของบื้อแมลงอ่ะเจอลื้อครับเจอผมแน่เป็นบื้อแมลงนะ แต่ตอนนี้นะครับจะลองตีกันอยู่ครับผมไปเดี๋ยวจะคั่วกันก่อน ไปละ ไม่โตล่ะณตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมครัวเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในทริปนี้นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมสปอนเซอร์หลักในทริปนี้นะครับผมฟินฟ็อก thailand นะครับผมฟินฟ็อก thailand ได้สนับสนุนเหยื่อมาขึ้นใจแหมแล้วครับ นั่นก็คือรำระเบิด กับสูตร2คนชอบเยอะครับผมในทริปก่อนๆเนี่ยผมเคยไปเบ็ดที่ปูนครับหันป่าไปหินนั่นก็ครับนะที่ฮั่นเลยนะป่าค่อนข้างจะกินดีนะครับในช่วงเมื่อคืนนะในช่วงเมื่อวันก็เคยไปลองให้นาดูแล้วนะครับผมตอนนี้เราจะมาลองเปิดหมายใหม่ดูนะครับสำหรับหน้าหลิมนี่นะเพราะว่าเราอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราย้ายตี้ย้ายจุดเนี่ยป่ามันจะเข้าก่อนนะครับผมแล้วก็เป็นตี้ที่เงียบนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ เป็นห้องนะค่อนข้างจะห่างไกลผู้คนนะครับผมเพราะช่วงนี้โควิดก็ต้องนั่งห่างๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปคว้าเบ็ดกันดีกว่าครับนะมาลุ้นกันว่า วันนี้เราจะแตกปลานิลไส้งามๆหรือเปล่าต้องไปรอลุ้นดูกันครับผม
ขอข้องไม้หนึ่งเด้อ
ฮะ
ขอข้องไม้หนึ่ง
ขอคว้าไม้หนึ่ง เอาแหละมาคว้าไม้สองนี่มา
ใหญ่ก็เพื่อ
ฮะคว้าไปเลยให้คว้ามาได้คว้าไปเลย คว้าเลย ทำไมสองนี่กินก่อนนี่ฮื้อซาวเหรอ ไปไปไป เออ งาม ตั้งสายแรงให้โหลดด้วยลูก ไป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  งามอ้าวกระดิ่งดิ่ง อ้าว หลังจากขว้างเบสหน้าดินเสร็จครับ ไอ้เปิดก็ย้ายมาอยู่หิมๆเนี่ยฮะเพราะว่าตามปูนป่าบ่ค่อยเข้าแล้ว
บ่ไหวครับรถสองตัวเงียบหมดครับ
<laughs> มาถึงเวลาที่เราต้องเกี่ยวข้าวกันก่อนครับนะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้มาต้องเอาแคบหมูน้ำพริกตาแดงมา นี่ของมากผมเลยเด้อเราเจอ เพื่อนร่วมโลกเราตัวนึง ค่อนข้างจะน่ารักเลยเพื่อนท้องแมงอย่างเราตัว
แมงแส
มันคือแมง จักจั่นหลวง บ้านหลอกเรียกโอ้ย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 อย่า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 ดีอย่าดีขอบคุณ
ไอ้มันได้แล้วอ่ะ
แมงแก่ครับ เผ่าพันธุ์ของจักจั่น ถ้าเป็นเมื่อคืนตัวน้อยๆนี่เปิ้นเอาไปกินกันครับผมแต่บ้านผมเขาก็เอากินกันนะ อาจจะเป็นแมงหมาเนี่ยเขาก็ได้เนาะ เขาอาจจะได้ป่าหมาย้อนเขาต้องเก็บมันไว้ครับนะ เริ่มเลอะเทอะไปเลยเลยครับเดี๋ยวนี้ เอ้ยเอ้ยลงไป ลงไป เอาไว้นี่ก่อนนะครับ ห่มๆนะท่านใดพออยากทราบว่าครับว่าไอ้แมงตัวนี้มันคือแมงอย่าง โอ้ที่เขื่อนนี่น่าขนาดเป็นห้องแมงอย่างหูเนี่ย มันบอกครบนะมันมีพี่ตัว แมงอะไรเนี่ย จะเข็บเหมือนจะเข็บน้อยผมใจ โคตรหนักเลยผมห้องแมงแดง มันคือแมงอะไรก็ไม่รู้โคตรหนักอะ เดี๋ยวเข้าก่อนครับผม ปัดโท
น้อยน้อยน้อยกันสาม
เอาละเอาไป
เดี๋ยว
เอาเรียงกันป่ะกันได้ก่อนเอา เฮ้ย เยี่ยมเลย เอาเลยมู่ไปมู่
อันนี้ลูกจริง
นี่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  นี่นี่นี่ ได้ตัว
ฮ่าตัวใหญ่
ไม่ นะฮะเมาก็ดูหน้าดินครับนะ ประมาณตัวแรกของเราปลานี้น้อยสังงาม นี่อาหารมันปะน้องของป่าปี้ถ้าจะหึงดีห้องมาตึงปี้ตึงน้องมัน อีกา มันบอกแล้วว่าหึงดูหึงหลัวตัวเอง
ดูอยู่เนี่ยเหรอ
น้อยได้ประมาณแล้ว
ใช่
เนาะ มัน ป้อมัน หน้าดินนี่แกน่ารู้ขนาดไหน
นั่น
กันไหน
กันที่สี่เนี่ย
ไอ้ที่มั่วซั่วแล้วเว้ยอย่างว่ากินเวอร์น้ำเหลือมั้งใจมั้ง
ฮะ
เวอร์แล้วตัวเวอร์แล้วไอ้ยังจะกินขนาดนั้น
ตัวมันโตเนี่ย
มันกินไอ้ปลาจนสายติ๊ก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 อ่ะ ได้ก็ลูก นะ มานี่เลยมานี่เลยลูกมานี่เลย
นี่ ตัวน้อยเดียว
เก็บไว้ก่อน มานะ ก็ได้ใหญ่ที่ไหน
มาแล้ว
อย่างน้อยก็ได้แล้วลูก
มาแล้วเจ้าปลาตัวแรกหมานหมานหมาน
นี่จ้า
อยากอ่ะ
นี่
ใจด้วยนะ
หรอ
นี่กินได้มาแหมตัวแล้วเจ้า อันนี้ตัวใหญ่เหลือตะกี้หน่อย
โม
<laughs> คนแบบได้ปลามันต้องมาอู้เนอะ
เดี๋ยวก่อนต้องรอเวลาก่อนมันจะจับ อันอย่างนะลูก
เอ้ยน้ำ โอ้โห
โอ้ยขำ มันลากไปขำเองวะ
โตก็
มันใหญ่ขนาดเนี้ยตรงเนี้ย
ออกยัง
มันใหญ่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ปล่อยไว้หน่อย
ลากไปไหนวะ ลองดูครับนะ เหมือนปลาจะติดอยู่นะ เหมือนว่าจะโดนแหน่งหรือว่าอย่างสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อน แต่ผมไม่ได้ลงไปขนาดนั้นครับสักหมอกเกิงอก ลองลงไปดูสักเกิงอกดูก่อนว่าถ้ามัน มีให้ก่อน ถ้ามันมีก็ดีถ้ามันมี ผมว่าแหน่งเก่าครับมีปืนฮะ ผมพลาดอะ
พอ
พี่มีมีดเหรอ
มีครับ
เอามีดมาตัวเก่าครับเพื่อเหตุการณ์ประคาดฝัน
ตั้งแต่กำเล็ก
พูดสายลงไปเลย
เออ มาเอาละ โอ้น่าจะเสี่ยงเฮ้ย ก็นึกว่าตื้นๆ
ลึกครับ 4-5 เมตรเดียว
เออ ไอ้ก็นึกว่ามีหน้านี่วะนึกว่ามันขำหน้านี่วะแล้วขำอีนี่เนาะมันน่าดีเสี่ยงเลย อ่ะ มันน่าดีเสี่ยงเลย
มันเลิก
ลึกแล้วมัน น่าดีเสี่ยงเว้ยจับไปหน่อย กูกับพ่อ ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีครับนะ สำหรับงานอย่างตะกี้นะครับตอนที่ผมงานบึกนะครับผมว่าโดนแน่ๆฮะ 100% นะมันน่าพลาด ไปคำต่อไม้เหรอนี่แหละครับเสน่ห์ของไม้ธรรมชาติ มันมีสปะให้เราได้ลุ้นนะ แต่เสียดายลุ้นไปเหก่อน นี่เราเอาใหม่ครับรอบหน้าถือว่าดีแล้วครับ น้อยก็เย็นชุ่มฉ่ำ สบายใจเถอะ
ปะโม
เนี่ย
กันเนี่ยกันสุดท้ายเนี่ย
ไหน
เนี่ยกันที่คำตะเกีย
มันเหรอ
มันดิ้นเนอะ
ที่ไหนกูเตะเอาไปกูยังมาหามันดิมันแด่นสักอย่าง
น่ะ
ไหน โอ้แต่เหรอ
โอ้
เล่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 เตะเตะ เตะ เฮ้ยเฮ้ยเนาะ ถ้าได้นี่นะเพิ่นฮื้อตัวสาวอ๋อ ฮ่าฮ่าบัดได้เว้ย
ตัวฟังเอาโล
เออ มันดิ้นซะขนาดนั้นก็เอาดิหนู
มันกำลังดิ้นอยู่ว่ามันยังแบบมูบก็เลย
เละบัดเดี๋ยวนี้ใจซับวิชาการเนาะมูบนี่ เมื่อก่อนนี่กูจะไปเบสนี่มึงเฮ้ยจะมึงให้กูไปไม่ได้ก็ได้เด้อ บัดเดี๋ยวนี้ได้เรามันมูบเกิน เอาดินะเฮ้ย เออนะเออนะเออนะติดเออ เอาเลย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  มันอย่างน้ำเหลือบฮะ
นี่มันต้องเอามัน
เจ็บหัวแล้วเนี่ย
มันแบบ
โคตรปั่นประสาทอ่ะอูเตะนะ งิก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 อ่ะโคตรปั่นประสาทอ่ะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ของ
ตอนนี้ของเต็มปากลูก
นี่เจ้า ได้เห็นว่าเจ้าอันนี้ตัวใหญ่ใหญ่ มัน
เพื่อนมาโดนเสื้อเนี่ย ทำไมยักยิ้วใส่กูนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาแล้ว
ไม่ ตลอดเลยเว้ย
เอาหมูมาเชื่อ
อากาศเขาเริ่มแย่แล้ว ปลากินหมูกี่รอบ งานตีสักรอบ อาการแย่ขนาด เอาเลยเอาเลย แล่ใส่ใส่ใส่ ใส่แล่ ใส่แล่เออเออ เออ
กระลอกจริงๆไง
มันก็โหนบแล้วเนี่ยพี่ มันก็โหนบลงไปแล้วนะแก
ใส่แล่ใส่แล่ เออเออ
ติดแน่นอน
ว่าไหน ถ้าติดนี่พอเนอะ
ก็ใช้มาใส่เนี่ยหาตายกันเลยฮะพี่โม่
เออก็มาติดเหมือนกันแล้วเนาะเออ
โอ้ยเดือดแต้
ขอแอ้ง ตลอดเลยเว้ย
น้องวนก่อนเนี่ย
เอาเลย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 
เอาเลยเอาเลยเอา เอาไปตั้งให้มันลงอะไรสองกำลังอะไรกินนะฮะหน้าดีเนี่ยแน่นอนหน้าดีแล้วนะ ในน้อยแล้ว ตัวใหญ่ใหญ่ก็น่าแล้วกั้นว่าโป่งใหญ่รู้นะ
ได้แล้วบอย
โอ้ยคนเจ็บใจ
แม่กาไป10 รอบแล้วพี่เอ้ย อย่ามาสะใจเงี้ย เนี่ย แทกแล้วครับนะหลังจากความพยายามของเราไป10ไม้ก็หาแต่เจ้าน่ะมันได้สักเตื่อย รถบดีเขาหุยดีๆเหรอครับมา วันนี้ไซส์งามๆครับมันปะน้องห้องปะปี้ถ้ามันดีห้องมันตึงปี้น้องมัน ฮะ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 รอไอ้กำ รอไอ้กำแม่ เฮ้ย ฝากกันถือไว้ตั้งแต่เจ้าเนี่ยกันสักอย่าง
รู้เหรอ
อ๋อตอนนะ น่าเสียดายครับ เมาเลยหล่นไปบัดตันง่ายบันไดก็รู้ตลอดเลย โอ้เอาใหม่เอาใหม่
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.
โอ้ยใหญ่กันนะ
โอ้
เมินขนาดเนี่ย เมินขนาดแล้วครับกว่าผมจะได้สปิวสักตัวนะนี่สปิวตัวแรกครับนะ ปลานิลน้อยไซส์งามๆ ตัวนี้กองขี้ข้างมาครับคว้าไปโคตรไกลเลย กิน สำหรับตอนนี้ก็ ช่วงเวลา3 โมงปลายแล้วครับนะ หน้าดินเราเริ่มเงียบไปเลยแต่ว่าสปิวเริ่มมีอากาศแล้วครับแต่ต้องกว้างไกลๆหน่อยนะถือว่าเป็นปลามาฮะ มัน ปลาน้องห้องปลาปี้เขาเจ็บไม่ดีห้องปีที่หมอกมา จะได้สักตัว โอ้โหปลาน้อยเนี่ยจะมาดิ้นยืนแกมเล่น โอ้โหโอ้โห เอาเนอะเอาเนอะ เอาเนอะ
หนูไปเลย
เอ้ยไปกันลูกไปเลย หมุบเลยเออนะเออ
อาไปเลย
เออสองกัน
ส่งกันเงิน
เอามัน
จนสายก็
กันดิ้น กันดิ้นมาได้มาเอานะ
กันแหลก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอออีกอ่ะ อันนี้เดี๋ยวของแท้วันนี้เวอร์เตนะ
มาพ่อมามามาพ่อมา
อ๋อ
มา
ของเขาให้สามตัวปิ้งนั่น โอ้อาหาร
โคตรเมินฮะกว่าจะแตกสักตัวนะ ปลานิลไส้งามๆช่วงแมลงครับ ถือว่าไซส์ใหญ่ครับผมสำหรับการเปิดมุ้งใหม่เอาเลยเอา เอ้ยจบข่าวประเทศไทยสำหรับการเปิดมุ้งใหม่ เอาเลยเอา เอ้ยจบข่าวประเทศไทย เอาเลยหมุนละหมุนละหมุนละ หมุนละ
ได้อยู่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 
หมุน อันนั้นกันเอาแหงแฮมแหงแฮมแหงแฮม แฮม แฮม อ่ะเนี่ย
เอาละจี
อันนี้ไง
โอ้ปลาเนี่ยสร้อยเอาปลานิ่นมาเนี่ย
เจ้าครับของเจ้าของเจ้า
โอ้
เออนี่ไงเฮ้ย นี่ไงนี่ไง
โอ้5 นิ้วเลย
เนี่ย ไซส์งามๆครับนะ ตัวนี้โคตรใหญ่เลย สำหรับปลานิลตัวนี้นะ คือ โอ้กว้างไม้สุดท้ายครับเหยื่อก็จะหมดละ ถือว่าหมานครับผมสำหรับเปิดโม่งใหม่นะปลาเข้าส่งแรงครับผม ไซส์ใหญ่ๆแล้วหมานหมานหมาน หมานปลาน้องห้องปลาปี้จะดีห้องมาถึงปีถึงน้อง ได้แบบแต่งเต้าจ่วยไว้ แต่งเต้าจ่วยจากหื่อตะกี้ว่าใหญ่ขนาดนี้ได้ปอกก็เข้าแรงนะ โอ้ หมาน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 มันได้กันนี่กา
โปรดรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ได้แล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับผมสำหรับในทริปนี้นะครับการได้ออกมาเบ็ดป่าณจุดหมายไม่ริมต่อไม้นะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพานานะไปดูป่าที่เราได้กันทั้งหมดวันนี้ก่อนนะครับป่านี่ก็คือจำนวนป่าของเราครับนะ โอเค นี่ครับผมจำนวนป่าที่เราได้ครับ ปลานิลไซส์งามๆครับตัวนี้นี่ไซส์งามเลยแหละ โอ้ไซส์งามๆครับตัวนี้นะ ถือว่าไซส์ใหญ่เลยครับสำหรับ บ้านลานนะครับปกติแล้วหายากนะฮะไซส์นี้นะ แล้วก็มีไซส์นะครับ นี่ไอ้เต้าได้จากสปิวเนาะแล้วก็มูนี่ที่ได้จากหน้าดินฮะไซส์งามๆล้วนๆนะ ถือว่าไซส์งามๆครับตัวใหญ่ๆนะ นี่ ถือว่าดีเลยครับนะสุดท้ายนี่นะครับผมกับบัตเต้าเนี่ยจะต้องได้ลาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับทริปเข้าครัวกับโมชินะครับเราจะทำการย้ายไปอยู่ในช่อง Fishing Moshi V2 นั่นเองนะครับเพื่อทำให้ช่องหลักของเราเนี่ยมีความกระชับขึ้นนะครับผมนาท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการทำอาหารของครอบครัวโมชินะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ใน Fishing Moshi V2 ได้นะครับผมตั้งแต่นี้ไปเราก็จะโยกย้ายช่วงเข้าครัวไปอยู่ณที่ช่องใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับผมสำหรับช่องหลักก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการตกปลา 100% หมายธรรมชาติอย่างเก่านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยบะเต้าเกาะช่วยผมนะวันนี้มากันแค่2คนนะครับผมก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาในครอบครัวที่ดีนะครับผมในทริปนี้เนี่ยผมกับบัตเต้าก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเราไว้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปดู
Fishing Moshi V2
Yeah.